สวัสดีค่ะ อาทิตย์ก่อนนะคะเจอลูกนกเขานะคะ ตอนนี้แล้วก็ตอนแรกเขาโดนแมวแกล้งค่ะ
อือหือ
ก็เลยมาช่วยเขาค่ะ
ปีกเป็นไงมั่งปีก
ปีกก็หลุดค่ะ
เนาะ
ขนขนเขาก็หลุด
เออเขาก็บินไม่ได้เลยเนาะ แล้วเราทำไง
แล้วตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
แล้วเราทำไงคะ เราช่วยเขายังไงคะ
เอาเขามาเลี้ยงไว้สองวัน
ค่ะ ให้อาหารอะไรเขามั่งลูกใส่ตะกร้าแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ทำเอาตะเกียบมาทำที่เกาะให้เขาเนาะเขาก็เกาะดีแล้วใช่ไหมลูกเริ่มแข็งแรงเริ่มกระพือปีกแล้วเห็นไหมเนี่ยปึ๊บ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 แล้ว โอเคแล้วไงมั่งหนูให้อะไรมาให้อะไรเขาหม่ำมั่ง หืม
ขนมปัง อืมแล้วก็ ผัก
อือหือ เมล็ด
ผักกาดหรืออะไรไม่รู้
แล้วก็มีเมล็ดทานตะวันใช่ไหม
ใช่
อัลมอนด์โหให้หลายอย่างเลยเขาก็กินนิดๆหน่อยๆเนาะ แล้วตอนนี้เขาแข็งแรงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวมาดูกันสิ
มาปล่อยเขากันนะคะ
ไหนขอดูเขาใกล้ๆทีนิดเปิด
ไม่เอาไม่เอา
เปิดนิดนึงเปิดดูกันหน่อยโอ้โหที่แข็งแรงมากเลยอะ วันแรกมานอนอยู่เฉยเลยอะ เอานะจะปล่อยไหมฮานายเป็นคนปล่อยเองนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาผ้าออกก่อน แล้วหนูก็ดึงกระดาษนี้ออกมาแค่นี้เองเขาก็จะบินไปนู้นเอาผ้าพับบางนู้นผ้าพับบางนู้น
อ่ะ
เอาที่ล็อกมาเออล็อกไหมก็ดึงดึงกระดาษมาทางนี้ให้เขาก็จะบินไปทางนู้นเลย
นกการนกก่อน
ทางนู้นดีกว่าปล่อยทางนู้นดีกว่าจะให้เขาบินไปทางนู้นเลยลูก พับพับมา อ่ะแล้วก็ดึงตรงนี้มาหนูดึงกระดาษนี้ออกมา
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
อ่ะ ไปดีๆนะอย่าโดนแมวกัดอีกนะ นารามาเร็วเขาไปแล้วไปแล้วนี่ไง นี่แขนกระปีกข้างนี้ไปเลยลูกโอ้โหไปแล้วค่ะโอ้โหเก่งมากเลยอ่ะ
ไปได้แล้ ว
ตบมือแล้ว โอ้โหเยี่ยมมากเลยไหนดูสิบินตรงไหน
บินมาลงนแล้ว
ไปแล้วเหรอโอ้โหเร็วจังเลย วันก่อนบินไม่ได้เลยไปไหนแล้วไม่รู้ เรียบร้อย
เดี๋ยวนะ
อ่ะบ๊ายบายเร็ว
เขาแข็งแรงแล้วไม่เป็นไร
มาดูนี้กล่องที่หนูให้อะไรเขากินมั่งมาดูสิ โอ้โห เมล็ดใช่ไหมคะ
แล้วก็ผ้า
มีผ้าผูกพูเต็มเลยใช่ไหมคะ แล้วก็นี่ ขนมปังค่ะแล้วก็นี่น้ำใช่ไหมคะ เป็นไงมั่งอ่ะบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายคลิป
บ๊ายบาย
ค่ะอย่าลืม อย่าลืมอะไรสับตะไคร้
อย่าลืมกด subscribe และกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ